สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Biker's Bosses ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานพาหนะสุดเจ๋งจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่ยานเกราะระดับตำนานและในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังที่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องมายาวนาน มีประวัติการใช้งานในสนามรบมากมาย และในปี สองพันยี่สิบหก ก็กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ทรงพลังยิ่งขึ้น นี่คือเจ้า M หกสิบ เอ สาม Patton รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงชื่อเสียงความแข็งแกร่งในสนามรบไว้อย่างไม่เสื่อมคลาย M หกสิบ เอ สาม Patton รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล เอ็ม หกสิบ เอาไว้แต่มีการปรับปรุงให้ล้ำสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ด้านนอกตัวถังยังคงใช้โครงสร้างแบบเหล็กหล่อผสมกับเกราะคอมโพสิตใหม่ที่มีความสามารถในการต้านทานกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม น้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า ตันซึ่งหนักกว่าเดิมเพียงเล็กน้อยเนื่องจากการติดตั้งระบบป้องกันเพิ่มเติม แต่ยังคงเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวในสนามรบ ระบบป้องกันของ M หกสิบ เอ สาม ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งชุดเกราะปฏิกิริยาแบบเอรารุ่นใหม่ที่สามารถตอบโต้การโจมตีจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active Protection System เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและทำลายอาวุธนำวิถีที่เข้ามาได้โดยอัตโนมัติ เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของลูกเรือได้เป็นอย่างมาก ในด้านขุมพลังเจ้า M หกสิบ เอ สาม ใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบคู่ วี สิบสอง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ระยะทางไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง ด้วยระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกใหม่ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลและมีเสถียรภาพแม้ในสภาพพื้นที่ขรุขระหรือภูมิประเทศที่เป็นภูเขา ระบบอาวุธของ M หกสิบ เอ สาม ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบแปด ที่ได้รับการปรับปรุงให้สามารถยิงกระสุนพลังสูงได้แม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ทั้งกลางวันและกลางคืนมีการติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน Thermal Imaging รุ่นล่าสุดที่ช่วยให้ลูกเรือสามารถมองเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่สามารถควบคุมจากภายในตัวถังได้โดยไม่ต้องโผล่ศีรษะออกมาเสี่ยงอันตราย ภายในห้องควบคุมมีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยจอแสดงผลดิจิทัลที่รวมข้อมูลทุกระบบไว้ในที่เดียว ทำให้ผู้บังคับการสามารถสั่งการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูกเรือทั้งสามคนได้แก่พลขับพลยิง และผู้บังคับรถได้รับการฝึกฝนให้ใช้ระบบใหม่ทั้งหมดผ่านการจำลองสถานการณ์แบบ วี อาร์ ก่อนจะเข้าสู่การปฏิบัติจริง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ M หกสิบ เอ สาม ใหม่นี้คือความสามารถในการอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคต มีระบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนเซ็นเซอร์หรือระบบอาวุธได้ตามภารกิจ เช่นการติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน หรือระบบควบคุมโดรนเพื่อลาดตระเวนล่วงหน้า ถือว่าเป็นรถถังที่มีความยืดหยุ่นสูงในทุกสมรภูมิ ในแง่ของเทคโนโลยี M หกสิบ เอ สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าก้าวล้ำกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นระบบ จี พี เอส แบบความละเอียดสูงที่สามารถกำหนดตำแหน่งได้ในระดับเซนติเมตร หรือระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับยานพาหนะอื่นๆ บนสนามรบเพื่อสร้างภาพรวมของสถานการณ์การรบ Battlefield Awareness ที่แม่นยำ แม้ว่า M หกสิบ เอ สาม จะเป็นแพลตฟอร์มที่เก่าแก่เริ่มผลิตตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอส แต่การปรับปรุงให้ทันสมัยในปี สองพันยี่สิบหก นี้ทำให้มันกลายเป็นรถถังที่ยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่ต้องการรถถังราคาย่อมเยาแต่มีศักยภาพสูงในภารกิจป้องกันประเทศ ราคาของ M หกสิบ เอ สาม Patton รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อคันหรือราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและความสามารถรอบด้าน ทั้งในด้านการป้องกันอาวุธขุมพลังและความสามารถในการอัปเกรดต่อไปในอนาคต สำหรับประเทศไทยนั้นกองทัพบกยังคงมีรถถัง M หกสิบ เอ สาม รุ่นเก่าใช้งานอยู่หลายสิบคัน หากมีการอัปเกรดตามมาตรฐานปี สองพันยี่สิบหก ก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพของกำลังพลอย่างมากในภารกิจป้องกันชายแดน หรือแม้แต่การฝึกร่วมกับพันธมิตรระหว่างประเทศ สุดท้ายนี้ M หกสิบ เอ สาม Patton รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือบทพิสูจน์ว่าแพลตฟอร์มที่ดีสามารถต่อยอดและพัฒนาได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อรวมเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ากับโครงสร้างที่แข็งแกร่งดั้งเดิม ก็ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ยังทรงอิทธิพลในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง By Bosses เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราว สุดเข้มข้นจากโลกของยานพาหนะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ